เอาค่ะ
เออเอาเลย
เอาเลย เดี๋ยวมันขึ้นมาหาเรา
ไม่ขึ้นหรอก เฮ้ยเดี๋ยวมันชนเดี๋ยวมันชน
มึงจอด มึงจอดไอ้มึงชนแม่กู มึงหยุด
ใจเย็นก่อนให้หมด ให้เอาเจ้าที่คุย ใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน ฟังนี่ใจเย็นก่อนจะจบแล้วมันจะจบแล้ว
หัวฟังรถฟังอะไรอยู่สักพักมันทำอะไรอยู่และคุณน่ะขับรถถอยชนแม่ทำไม มาอยู่ไหนเอ้ย แอร์ระวังแอร์ระวัง
รอให้วนชนเลย
แอร์ระวังไปวนชนรอตำรวจมา แอร์รอตำรวจมาหลบรถหลบ แอร์หลบระวังไปนี่ ยิงยิงเยอะ ยิงเลย พี่ไม่ยิงล้อคะพี่ไม่ยิงล้อ
ไม่ได้เอาคอนแทค
ตอนแรกเนี่ยหลานนะขับรถนะคะมอเตอร์ไซค์อยู่ในซอยถนนบ้านกล้วย ซึ่งในซอยจะเป็นถนนเลนเดียวอยู่แล้ว ทีเนี้ยคือมันช่วงเวลาที่รถติดอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยหลานก็ขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วคือรถคันนี้ตรงนี้คือเราก็ไม่ได้แน่ใจมากเพราะว่าเราอะมาที่หลังที่หลานโทรมาแจ้งก็คือว่ารถคันนี้บีบแตรใส่พอบีบแตรใส่เสร็จปุ๊บหลานก็พยายามขยับรถพอพยายามขยับรถเสร็จแล้วอะค่ะทีเนี้ยเขาก็มีเปิดกระจกมาด่าทอพอด่าทอเสร็จปุ๊บทีนี้ก็เกิดการคลุ้มคลั่งโดยการที่เขาพยายามบี้จะไล่ชนพอบี้จะไล่ชนปุ๊บเนี่ยหลานก็เลยโทรมาเราก็เลยออกมาพอออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็คือจอดขวางถนนแล้วจอดขวางถนนแล้วก็บีบแตรลั่นซอยเลยแล้วก็คือวิ่งวนจะชนทุกคันที่อยู่ตรงนั้นคือพยายามจะหนีพอพยายามจะหนีเสร็จปุ๊บอะค่ะแฟนเราก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ตามเพื่อไม่ให้เขาหนีให้รอเจอตำรวจทีนี้เขาเบรกเพื่อที่จะ หันหัวรถกลับมาในการที่ชนแฟนเรา ทีนี้แฟนเราหลบทันเขาก็ขับวนเป็นวงกลมเลยค่ะคือจะชนทุกคนเลยนะตรงนั้นแล้วเขาก็ไม่ยอมที่จะลงจากรถคือเป็นการคลุ้มคลั่งคือตรงนี้คือมีหลักฐานทุกอย่างเลย จนเขาหยุดแล้วถึงจะได้มาสอนออันนี้เหตุการณ์มันเกิดจากที่ว่า เขารีบที่จะไป แต่ว่ารถมันไม่สามารถไปได้อะค่ะทีเนี้ยเขาก็คือคลุ้มคลั่งบีบแตรใส่ไม่ยอมอะไรแบบนี้แล้วก็มีการตะโกนด่าทอ เหตุการณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วคือคนแถวนั้นก็ไปไหนไม่ได้รถที่จอดอยู่เขาก็พยายามจะชนแต่ทุกคนคือก็กระโดดหลบหนีหมด จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้พอเขาพุ่งหัวรถมาเท่านั้นแหละเขาก็คลุ้มคลั่งเหมือนเดิมขับวนชนคนนู้นคนนี้แล้วก็มีการที่ตำรวจมาเนี่ยเปิดกระจกลงมาด่า
อืม
หนูเหมือนกันหนูก็ด่ากลับ
เขาด่าว่าอะไร อืม
เขาด่าว่าอีค่ะก็เลยมีการโมโหเหมือนกันแล้วก็ด่ากลับเหมือนกันไปที่โรงพักคือตำรวจมีการไกล่เกลี่ยก่อนนะคะตำรวจมีการคุยกับหลานกับเขาแล้วทีเนี้ยหนูก็บอกไปว่าอ่ะในเรื่องรถเนี่ยเดี๋ยวรับผิดชอบให้ถ้าคุณจะเอาเรื่องก็จะแจ้งความให้ถึงที่สุดนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่มึงทำก็คือเราก็ว่าเขา
อืม
แล้วเขาก็ด่าพอเราเงียบเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า
พูดขึ้นมาเลย
ถูกต้องแฟนก็เลยบอกว่า อ่ะอย่ามาพูดด่าคำนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ใครรับผิดชอบได้ตรงเนี้ยที่หนูมา เอาเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดหนูบอกเลยหนูไม่ต้องการเงินไม่ต้องการไกล่เกลี่ยหนูต้องการดำเนินคดีเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดแค่กับครอบครัวหนูถ้าสมมติเขาเป็นคนวิกลจริตจริงๆหรือไม่ปกติจริงๆทำไมถึงออกมาขับรถได้
ลุงเขาไปวิ่งตอนเช้าแล้วเขาก็ออกไปทำงานพอดีเขาเห็นปุ๊บ เหมือนกับว่าเขาก็ขับรถ ออกจากตรงนี้ไปค่ะเขาก็ถอยรถกลับมาจะชน 2-3 ปีก่อนแบบว่าเขาก็ทะเลาะกับบ้านนี้แล้วเขาก็ทะเลาะกับบ้านนี้ ใช่แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าแฟนเขาก็ มาห้ามแล้วเขาก็เอาไอ้ที่ตักผงอะตีพื้นเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
พูดไม่รู้เรื่องด้วยเขาพูดไม่รู้เรื่องด้วยเขามีปัญหาสภาพ อันนี้ไหมครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ครับ
ไม่ผมอยากรู้เพราะว่าเขา มาด่าเขาแบบยังไม่รู้สึกผิดอะทั้งที่เขาอะขับรถไล่ชนคนอื่นเขาเงี้ยพี่แต่เขายังมาด่าว่าอีแปยังมาด่าแฟนผมว่าเป็นกะหรี่อย่างเงี้ย ซึ่งผมก็เลยแบบว่าเขาไม่มีความรู้สึกผิดมั้งเหรอที่ว่าเขาขี่รถ
พี่เดี๋ยว
สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะพี่
ก่อนพี่เดี๋ยวท่านรองเรียกไปนี่แป๊บ เดี๋ยวพี่ไปหาผมกับท่านรองแป๊บก่อน
เก็บของก่อนไหม
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเก็บพี่ เดี๋ยวไปสอบนี่ก่อน ล็อกไปเลยพี่ล็อกไปเลย
ตอนป้าคุยกับตำรวจ
อันนี้คนที่ชนไปไหนกับพี่ครับพี่
ไหม คุณตำรวจก็บอกว่า
คนที่ชนเป็นอะไรครับคนที่ขับรถ
คุยไม่รู้เรื่องค่ะ
ประมาทหวาดเสียวเป็นอะไรกับพี่ครับพี่
ขออนุญาตขอประทานโทษด้วยนะคะแจ้งไปเมื่อสักครู่ว่าคุณตำรวจพาคุณป้าเนี่ยออกไป
ปกติพี่เขา เป็นแบบนี้บ่อยไหมครับพี่
ก็คือตำรวจ
โอเค ยังไม่รู้ยังไม่เห็นเหตุการณ์เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้ครับ
โอเคได้ครับพี่ได้ครับ
เพราะว่า <coughs> ต่างคนก็ต่างไม่เห็นเหตุการณ์แล้วผมก็
มีเขามีคลิปอยู่แล้วครับพี่
ใช่ใช่ใช่มีคลิปก็เดี๋ยวให้ผมดูคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน นะครับ
โอเคเดี๋ยวให้ไป
อันนี้หนูสามารถเข้าไปได้ไหมคะหนูสามารถเข้าไปได้ไหม
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องของคนจุดเดือดต่ำทั้งสองฝ่ายทะเลาะวิวาทกันบนถนน
สาเหตุก็คือมาจากตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
แค่นี้เองครับ
แล้วเขาขับรถแบบนี้มันเกิดอันตรายต่อคนอื่นไหมคะมีผู้เสียหายเยอะไหม
ไม่มีมีคนเดียวครับมีคนเดียว
มีคนเดียวเบื้องต้นมีคนเดียวใช่ไหม
มีแค่นั้นครับ
เห็นว่าเมื่อวานนี้มีการเชิญตัวมาที่โรงพักแล้วก็
เอามาในเบื้องต้นเมื่อวานเรายังไม่ได้แจ้งข้อหาแล้วก็ไม่อยากให้เผชิญหน้ากันก็เลยให้ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปก่อนเดี๋ยวพนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานแล้วก็เรียกมาแจ้งข้อหาทั้งสองฝ่าย
ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือทางประชาชนนะคะที่เขาอยู่ในเหตุการณ์หรือว่าพอทราบข่าวก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายพยายามฆ่าไหมคือเหตุการณ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรุนแรงเพราะว่ามันเป็นเหตุในชุมชนทำไมตำรวจถึงปล่อยตัวกลับไปตรงนี้ค่ะเป็นข้อสงสัยของประชาชน
สงสัยก็สงสัยไปเราทำตามกระบวนการที่กฎหมายให้อำนาจอันไหนที่กฎหมายไม่ให้อำนาจเราไม่ทำ
เบื้องต้นเนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าสามารถแจ้งข้อหาอะไรได้บ้าง หรือว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมยังไง
ที่ชัดเจนแน่ๆเลยก็คือขับรถประมาทหวาดเสียว อันนี้นะครับแล้วก็ อีกฝ่ายหนึ่งทำให้เสียทรัพย์เดี๋ยวรอการรวบรวมหลักฐาน
แต่เบื้องต้นนี้ก็คือเชิญมาเขาก็ให้ความร่วมมือดีใช่ไหมคะฝ่ายคู่กรณีหมายถึงฝ่าย
ทั้งสองฝ่ายเราไม่มีหน้าที่ที่จะต้องให้ทั้งสองฝ่ายมาเจอหน้ากันเพื่อให้เกิดเหตุเพิ่มขึ้นให้เย็นลงแต่ตำรวจทำทุกข้อหา